สวัสดีครับ นานๆกันนะครับ นี่ก็มาย่ำหนูครับมื้อนี้ เมื่อครับบรรยากาศยามเช้าครับหนาวครับครับมื้อนี้ อยู่ที่สิบเอ็ดองศาครับ เบิ่งหมอกแล้วครับ เบิ่งครับ นี่ครับไม้เขาใส่อยู่ตรงนี้ครับ ไปครับไปลุ้นกันครับ เอาครับถึงแล้วครับ เอาครับเบิ่งครับตัวใหญ่ครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งครับ ใหญ่เลยครับนี่ หนูพุกครับหนูพุก นี่ครับตัวใหญ่ครับ นี่นะครับ มาแล้วครับเตรียมแรกครับตัวใหญ่เลยครับนี่ ขออนุญาตเก็บนะครับเด้อ รุ่นกันดีครับ หลังนี้บ่ถือครับหลังนี้ ครับ รุ่นกันไปครับรุ่นกันไปเงี้ยวๆครับมื้อนี้ บ่ถือครับนี่หลังนี้บ่ถือ อ้าวครับถือกี่ครับหลังตุ่มครับเตรียมที่สองครับ เตรียมที่สองครับเบิ่งครับ เบิ่งครับตัวเตรียมที่สองครับมานี่แหละครับ สองแต้มงามๆครับมื้อนี้ เบิ่งครับ ขออนุญาตเก็บครับ ครับ <coughs> สองแต้มแล้วครับ รุ่นกันครับจะมีแต้มสามบ่ครับ ไปครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สองแต้มงามๆครับเบิ่งครับ ใส่กำลัง รุ่นสี่หาขีดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้นะครับเนาะ ในคลิปหน้าพบกันไหมครับ สวัสดีครับ